ลักษณะของแม่เนี่ยการการการมี activity หรืออะไรเงี้ยน้อย เราก็กลัวเรื่องแผลกดทับ คือตอนแรกอ่ะคุณแม่ยังไม่ถึงกับเป็น แต่ว่ามันมีรอยแดงๆแล้วแหละ ตามตาตุ่มกับตรงส้นด้านข้างอ่ะนะคะ แล้วก้นกบบางทีก็จะมีแบบแกก็จะคันๆเหมือนกับมีความจำเป็นต้องใช้ละ ก็จะเริ่มหาเพราะว่าอย่างที่นอนลมอ่ะเราก็ใช้กันมาประจำจนเรารู้รู้ดีกันละก็เลยพี่ชายก็เลย search หาดูเรื่องที่นอน แล้วก็เลยเอองั้นลองดูก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่บอกที่นอนลมมันจะรุงรังไป ก็เลยไป ที่ร้าน แล้วก็ยังได้ไปลองนอนเลยนะคะ ที่ร้านเพราะที่ร้านเขาจะมีตัวโชว์ให้ลองนอนดูก็มีความรู้สึกว่าเออก็โอเคพอหลังจากที่ใช้เนี่ยรอยพวกนั้นน่ะมันไม่ได้มากขึ้นพี่พอใจว่ามันไม่ได้มากขึ้นแสดงว่ามันหยุดได้ละ มันมันหยุดการการลุกลามของที่จะเป็น มันหยุดอยู่กับที่มันไม่ไม่มีปฏิกิริยากับเนื้อ ไม่ได้ทำให้เนื้อตรงนั้นย่นหรือว่าเปื่อยยุ่ยหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย คือตัวเองอ่ะจะเปรียบเทียบกับที่นอนลม แต่ว่าถ้าถามถึงความคุ้มค่ากับการที่คนใช้ไม่เกิดแผลกดทับอ่ะพี่ว่าคุ้ม